อืมใส่เลยก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่หยังแหน่
บ่จักเลย เดี๋ยวมากินก็กินเลย
นั่นปลาเซน โธ่
อ่ะก๋วยเตี๋ยวไก่คือสิมีปลา
ก็ใส่ปลาเซนน้ำเนาะบ่แม่นกินไก่อย่างเดียว
มันมันต้มฮอดกระดูกหมาบ่
ไปเบิ่งที่ในในบ่อน้ำซุปน่ะ
อืม นี่จอย ข้าว มามาแล้วแล้ว
ลืมเอาเนื้อออก
อืม
บอกแล้วเนี่ย
มาเอาเนื้อออกนะ อ่ะเร็วกระบวยไผกระบวยมัน
เพิ่นกินเตี๋ยวเนื้อเพิ่นนะ
อืม นี่ไก่
เป็นหยังจะจังกินไก่
กินเนื้อบ่ได้
เออก็สิแจ้งเพิ่นฟังได้สิว่าเอาคือคนละแบบ ผู้หนึ่งกินเนื้อผู้หนึ่งกินไก่นั่น แล้วสองมาตรฐาน
กินเนื้อบ่ได้มันผิดครู
เออ
อืม บ่แม่นครูนางเหนียวบ่แม่นครูมหานิยมเนาะ เคยลื่นครูแล้ว ปวดหัว นอนบ่ได้อยู่บ่ได้นอนบ่หลับ ปวดคือหัวสิระเบิด ต้องแต่งขัน ห้า ขันหกสลึงขึ้นขอขมาเพิ่นจั่งหายก็เลยบ่กล้ากินเลย ถามว่าคิดอยากบ่อยากอยู่แต่ว่ากินบ่ได้ นี่ล่ะครูก็อยู่ พุทไธสงพู้น หลวงพ่ออยู่พุทไธสง ว่างว่างจั่งสิไปไหว้ครูอยู่ดอกบ่ได้ไปไหว้เหิงแล้ว แต่ว่าก็แซ่บอยู่
กินเบิดบ่
บ่เบิดดอก กินไปซั้นแหละ อันนี้อธิบายอีกมันก็มีเหตุมีเรื่องมียาวยาวไปอีก กินอย่างเดียวดีกว่า เส้นนี้ก็มาจากต่างประเทศ
ประเทศใด
สั่งมาจากฮานอย ดึกดึกดำโดยหาหมอยมือน้อย จึงเสียจอยเหงี่ยงกลางวัน ไอ้น้องเหงี่ยงกลางคืน
เอาเอาเนื้อออกแซ่แหน่พ่อใหญ่เด้อ เอาเนื้อออกแซ่แหน่ เจ้าจะกินเนื้อไม่ใช่เหรอหรือเจ้าจะกินไก่ คันจะอยากเนื้อหรือว่าจะสิเอาไว้ดอกใหม่ก็แล้วแต่ พอน้ำซุปเต็มหม้ออยู่
เพิ่นมาขายของก็โอ้ อาชินี่ก็เท่านั้นอาชงนี่ก็จังชิเพิ่นว่า เท่านั้นเท่านี้แต่กี้พ่อใหญ่เฉียบชื่อเลา มาแต่ฮานอยเลา อืม พ่อใหญ่เฉียบเอาของมาขาย ปั่นจักรยานมาขายแถวบ้านนอก ขายจิ้นขายเสื้อ ชงหัวหูก็มีนะวะ เอามาแต่เมืองจีนนะ พ่อใหญ่เฉียบ ผมยาวๆมีผมผ่าปากความไรพ่อใหญ่เฉียบ พี่น้องเราขายก๋วยจั๊บอยู่อุบล โอเคก็โอเคที่ยังคิวริวจายอยู่นี่ มานี่ก็ขอสิลาลงไปก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ว่าบ่ไปบ่ลามาบ่ไหวเพิ่นก็ บ่เป็นการดี แม้มันก็ผิดเบิดนั่นแหละ อ่ะทำนี่แหละเนาะ